ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัคร ตัวบัตร เดบิตเสมือนจริงนะครับ หรือ Virtual Card นะครับ ของตัวแอป TrueMoney Wallet นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ มีความต้องการนะครับ จะชำระเงินบางทีคุณจะซื้อเกมเนี่ยซื้อเกมนะครับ หรือว่าซื้อ ชำระค่าบริการนะครับ อาจจะซื้อของสินค้าต่างประเทศนะครับ เขาขอ หมายเลข อาจจะตัดเงินผ่านบัตรเดบิต บัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณไม่มีบัตรเดบิตนะครับ คุณสามารถใช้ตัวเนี่ยตัวบัตรเครดิตเสมือนจริงนะครับ ของตัว TrueMoney Wallet นะครับชำระ เงินค่าสินค้าหรือว่า เติมเกมซื้อเกมอะไรก็ได้ที่ผมใช้งานเมื่อคืนนะ ผมซื้อตัว เกมอะซื้อตัวเกมในตัว Microsoft Store นะครับ ผมมีบัตรเดบิตอยู่ แต่มันยังไงไม่รู้มันไม่ยอมตัดเงินนะครับ มีเงินในบัตร แต่มันไม่ยอมตัดนะใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็คิดนั่งคิด เอ๊ะทำยังไงดี คิดไปคิดมา เอ๊ะเรามีแอป TrueMoney แต่ผมเองมีอยู่ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้สนใจเลยนะ โอ้โห พอเริ่มมาใช้งานจริงๆนะ พอมาดูจริงๆนะ โอ้โห มันหลากหลาย มันดีจริงๆนะ ไหนจะเอาชำระเงินค่าสินค้านะกรณีเอาคุณอาจจะเดินเข้าเซเว่นแล้วไปซื้อของนะครับ แล้ว ก็ คุณจะจ่ายเงินเนี่ย คุณไม่ต้องควักเงินสดนะครับ คุณแค่มีเงินในตัว TrueMoney Wallet นะครับ คุณก็สามารถ ให้เขาสแกนบาร์โค้ดเพื่อชำระค่าสินค้าได้นะครับหรือจะจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ ค่าอะไรต่างๆนะครับ โอ้หลากหลายนะครับ แล้วก็มีโปรส่วนลด อะไรเนี่ยหลากหลายนะ สามารถผูกบัตร ผูกตัว TrueMoney Wallet เนี่ยเข้ากับบัญชีธนาคารได้นะ โอ้โห ผมยอมรับผมก็ยังใช้งานเป็นไม่หมดนะ แต่ว่าพอมาตั้งใจดูดีนะมันดีนะแอปเนี้ย นะครับ ผมมาปลื้มปริ่มที่สุดก็เพราะว่า ผมสามารถทำไอ้ตัว บัตรเดบิตเสมือนจริงเนี่ยแล้วก็ไปซื้อเกมได้นะเพราะผมคือมันเป็นเกม Fallout ไม่ Fallout นะครับ 76 นะครับผมมีอยู่ในตัว Windows Store นะครับ ต้องเท้าความนิดนึงอาจจะยาวหน่อย ต้องขออภัยนะครับ ผมมีตัวเกมอยู่ตัวเกม Fallout 76 นะครับ อยู่ในตัว Windows Store นะครับ คือผมได้เกมฟรีมา คราวนี้ผมจะไปซื้อไอ้ตัว เหมือนกับเรียกอะไรรายเดือนเพื่อให้ตัวละครผมมันเก็บของได้มากยิ่งขึ้นนะคือเก็บ ของไอ้พวกของที่เราจะมาคราฟได้มากยิ่งขึ้นนะคราวนี้จะไป ซื้อมันซื้อไม่ได้ไม่ยอมตัดบัตรเดบิตนะครับ ผมที่ผมกล่าวข้างต้นผมมานั่งคิดทำไงดีวะ เสร็จอ๋อมันไอ้ TrueMoney มันมีตัว WeCard นี่ตัว ไอ้ Virtual Card เนี่ยที่ว่าบัตร เดบิตเสมือนจริงลองดูดีกว่านะครับ ก็เลยลองโอ้โห มันได้ทันทีขอให้เรามีเงินอยู่ในตัว TrueMoney ก็พอนะครับ แต่วิธีการที่ผมทำเมื่อคืนนะอาจจะซับซ้อนหน่อยนะครับ ผม เปิดตัว Virtual Card เสร็จนะครับ ผมก็ใช้ตัวแอปของ ธนาคารกรุงเทพ นะครับ เติมเงินเข้าบัญชี TrueMoney นะครับ เงินมันจะเข้าไปอยู่ในตัว Virtual Card นะครับ เหมือนกับเรามีเงินในเรามีบัตรเดบิตนะครับ มีเงินอยู่ในบัตรเดบิตอยู่นะครับ แล้วมันเหมือนกันเป๊ะเลย มันจะให้ มันจะมีหมายเลขบัตรนะครับ มีชื่อนามสกุลเราหมายเลขบัตร แล้วก็ให้รหัสตัว CVV มานะครับ คุณก็สามารถเอาไป ซื้อเกมได้ จะชำระค่าสินค้าได้เหมือนกันทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะซื้อของในตัว Shopee Lazada อะไรก็ได้เหมือนกัน โอ้โหถ้าผมอธิบายได้ไม่หมด ก็เหมือนกับคุณมีบัตร เดบิตอยู่ใบหนึ่งนะครับ ขอให้ แค่คุณมีเงินในบัญชีเท่านั้นนะครับ มีเงินในตัวบัญชี TrueMoney เท่านั้นนะคุณก็สามารถจ่ายได้หมด มันหลากหลายนะ ถ้าจะบอกว่า จ่ายอะไรได้มั่งนะครับ เอาคราวนี้ มาว่ากันถึงวิธีการเดี๋ยวนิด อีกนิดหนึ่งนะวิธีการสแกนบาร์โค้ดเพื่อชำระเงินนะครับ อันเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยก็ กรณีคุณอาจจะไปซื้อของที่เซเว่นนะครับเนี่ยเลือกเมนูจ่ายเงินที่หน้าหลักนะครับของแอป True Money Wallet แล้วก็เซเว่นแอปนะครับเนี่ยให้ทางร้านสแกนบาร์โค้ดเพื่อชำระเงินเนี่ยมันง่ายไหม หลากหลายนะครับโอ้คุณเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้แล้วกันนะครับ คุณลองมาดูรายละเอียดเองนะว่ามันทำอะไรได้มั่งนะครับ คราวนี้วิธีการนะครับ ผม คราวนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวต้องอธิบายไว้หน่อยนะครับ บัตร WeCard นะครับของแอป True Money นะครับ Wallet จะใช้บริการเครือข่ายชำระเงินของ Mastercard นะครับ เป็นบัตรประเภท Virtual Prepaid Card นะครับ ที่ต้องเติมเงินเข้าไปในแอปพลิเคชันก่อน จึงจะสามารถใช้งานได้ โดยสามารถเลือกเติมเงินได้หลายช่องทางมีข้อดีตรงที่สามารถเปิดปิดนะครับ การใช้งานของตัวบัตรได้ตลอดเวลาด้วยตนเอง ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ผมชอบตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ ปิดก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าอะไรมันจะมาหักตัดบัตรหักบัตรท่านนะ ปิดซะมันก็ตัดไม่ได้นะครับ แล้วก็ ผมว่าปลอดภัยดีนะมัน เราอยากจะซื้ออะไรสมมติซื้อของ1,000เราก็เติมเข้าไปแค่1,000นะครับ มากกว่านั้นมันก็ไม่มีเงินในบัญชีมันก็เราก็สบายใจนะไม่ต้องกลัวว่าอะไรมันจะมาตัดเราทั้งนั้น หรือว่าถึงมีเราก็ปิดบัตรไว้ได้นะครับ ผมว่าใช้ก็สบายใจดีนะเนี่ยเป็นรายละเอียดของมันนะครับสำหรับวิธีการนะครับ ผมต้องเกริ่นไว้หน่อยนะผมใช้ตัว iPad นะครับ เพราะว่าตัวมือถือ Android ผมมันมีแอปอยู่แล้ว ผมจะทดสอบให้คุณดูนะครับ ผมก็เลย ลองกับตัว iPad แล้วกันนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นตัว True Money แอป True Money Wallet ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นลูกค้า True เป็นเบอร์ True เบอร์โทรศัพท์ของ True Move ไม่จำเป็นนะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของ One to Call dtac อะไรก็สามารถสมัครได้หมดนะครับ แม้กระทั่งตัว iPad ผมไม่ใช่มี cellular นะครับ เป็น Wi-Fi เฉยๆ ก็สมัครได้นะครับ ไม่ได้จำกัดอะไร ข้อสำคัญคือคุณต้อง กรอกเบอร์มือถือนะครับ ที่คุณจะสมัครนะครับ แล้วก็ แรกๆเลยพอกรอกเบอร์มือถือเสร็จ มันจะ ให้สแกนตัวบัตรประชาชนคุณ คุณก็สแกน หน้าหลังหน้าหลังด้วยว่าไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ คุณก็ทำตามขั้นตอนไปผมคิดว่า มันคงไม่ยากเกินความสามารถคุณคุณก็สแกนนะครับ สแกนตัวบัตรประชาชนคุณนะ แล้วก็อาจจะมีให้กรอกนะไอ้ตัวชื่อนามสกุลอะไรคุณก็กรอกให้ถูกต้องนะครับ ห้ามกรอกมั่วๆเด็ดขาดและที่จุดสำคัญที่ห้ามลืมเลยคือ เขาจะให้ตั้งคุณตั้งรหัสพินนะครับ พินก็ หมายเลข6หลักนะครับ หมายเลข6หลักห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ เพราะบางธุรกรรมต้องใช้พินนะครับ อย่างตัว Virtual Card นะครับ แต่ละครั้งเขาจะเวลาเราจะขอดูหมายเลขบนบัตรนะครับ เขาจะถามหาพินนะครับ ถ้าคุณไม่มีพิน คุณจำพินไม่ได้ คุณจะดูหมายเลขบนบัตร ตัว Virtual Card ตัว V Card ไม่ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณนะครับ เขาเลยตั้งพินไว้ เพราะว่าเผื่อคุณไปทำมือถือนะครับ ตกไว้ที่ไหนนะครับ คนมาเปิดแอป True Money คุณก็ งามไส้เลยใช่ป่ะครับ ถ้า มันไม่มีพินนะครับ เขาก็เลยจำเป็นต้องมีพินไว้ แล้วก็ทุกครั้งเมื่อคุณ ไม่ได้ใช้งานตัวแอปนานๆนะครับ เขาจะตัดการ เหมือนกับ log out ออกนะครับ จากบัญชี ทุกครั้งที่คุณใช้งานนะครับกรณีคุณไม่ได้ อาจจะ วันหนึ่งใช้ตอนเช้า พออีกวันคุณ ทั้งวันคุณไม่ได้ใช้ พออีกวันมาคุณจะใช้ คุณต้องล็อกอินเข้าใหม่นะครับ ที่ห้ามลืมเลยก็คือ หมายเลขโทรศัพท์ผมคิดว่าคุณไม่ลืมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านก็ห้ามลืมนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ไม่ลืมได้ก็ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็พินนะครับ แล้วก็ พอหลังจากคุณสมัครอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับ แต่ไอ้ตัวขั้นตอนตั้งแต่ตัว สแกนบัตรประชาชนไปจนถึงสมัครเสร็จนะครับ ผมขอตัดไปกัน ผมขี้เกียจมานั่ง เซ็นเตอร์นะครับ มันมีรายละเอียดของตัวข้อมูลส่วนบุคคลผมอยู่นะครับต้องขอโทษทีนะครับ ผมขอตัดช่วงนั้นไปเลยแต่ผมคิดว่าคุณน่าจะทำได้นะครับ ไม่ยากหรอก แล้วก็พอเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนอะไรวิธี เดี๋ยวดูตามคลิปต่อไปนะครับ ครับคราวนี้นะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับ ตัวแอป True Money นะครับ True Money ถ้าเป็นในตัว iPad นะครับ iPad ให้คุณเปิดที่ตัว App Store นะครับ ถ้าเป็น Android นะครับ ให้คุณเปิดที่ Google Play Store นะครับ ต้องขอโทษทีนะ พอดีโทรศัพท์ผม ตัว Android มันมีแอปอยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้องลองในตัว iPad แทนนะครับ แต่ได้เหมือนกันนะครับ คุณก็ดูเทียบเคียงไปมันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ มันจะไม่เหมือนกันอย่างเดียวคือไอตัว App Store มันนะครับ แต่หลักๆก็คือให้คุณเปิดตัว App Store นะครับ เปิดเสร็จนะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่า True Wallet นะครับ คุณจะเจอ True Money Wallet นะครับ คุณแตะดูก่อนก็ได้นะครับ อ่านดูก่อนก็ได้นะครับพออ่านเสร็จนะครับ ในตัว iPad ให้คุณแตะคำว่ารับนะครับ บางทีเขาจะถามนะ คุณก็ทัช ไปนะครับ สแกนลายนิ้วมือ แล้วก็รอสักครู่ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณแตะคำว่าเปิดนะครับ เปิดเสร็จนะครับ คราวนี้อันนี้เราไม่อนุญาตนะครับ เขาให้ลงทะเบียนนะครับ คุณก็แตะที่ลงทะเบียนเลยใน Android เหมือนกันนะครับ ให้คุณแตะ ที่คำว่าลงทะเบียน ให้คุณกรอกเบอร์มือถือไปนะครับ เบอร์มือถือไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์ของ True นะครับ เป็นเบอร์ One to Call เป็นเบอร์ dtac ก็ได้นะครับ ให้คุณกรอกเบอร์มือถือไป พอเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณแตะที่คำว่าถัดไป นะครับ คราวนี้เขาจะส่ง OTP นะครับ ไปที่ เบอร์โทรศัพท์ที่คุณลงทะเบียนไว้นะครับ ให้คุณเอา OTP มากรอกนะครับ เอารหัส OTP มากรอก ดูก่อนรหัสอะไร เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้คุณก็แตะที่คำว่า สมัครบริการ โอเคเลยคราวนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนไทยก็มาแตะที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มันอยู่ที่ไทยอยู่แล้ว ถ้าเป็นชาวต่างชาติคุณก็มาแตะที่ชาวต่างชาตินะครับ แต่ทีนี้แตะที่ไทยนะครับ เขาจะให้คุณสแกนนะครับ บัตรประชาชน คุณก็เอาบัตรประชาชนคุณมาสแกนนะครับ อ๋อคุณเลื่อนขึ้นมาหน่อยนะครับ คุณก็แตะที่สแกนบัตรประชาชน โอเคนะครับ โอเค คุณก็เอาบัตรประชาชนคุณ นะครับ มาสแกนนะครับ คราวนี้นะครับหลังจาก คุณนะครับสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสแกนบัตรประชาชนนะครับ บางทีเขาจะให้ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็ที่สำคัญเลย ให้คุณจดไว้ให้ดีแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ PIN นะครับ เพราะทุกครั้งที่คุณทำธุรกรรมนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำไอ้บัตรเนี่ยไอ้ Mastercard นะครับไอ้บัตรเครดิตเสมือนจริงเนี่ยนะครับ บัตรเครดิตเดบิตเสมือนจริงนะครับ เขาจะขอหมายเลข PIN คุณนะครับ ถ้าคุณลืมนะครับ คุณจะใช้งานไม่ได้นะครับ คุณจะใช้งานตัว บางอย่างไม่ได้นะครับ PIN นี่ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ คือ รหัส เบอร์มือถือนะครับ รหัสผ่านนะครับ อีเมล PIN นะครับ จดไว้ให้ดีนะครับ ยิ่ง PIN นี่ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ PIN นี่จะเป็นเลข 6 หลักนะครับ คุณห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าธุรกรรมบางอย่างเขาจะขอ หมายเลข PIN คุณนะครับ เหมือนกับคุณเวลาจะกดบัตร ATM เนี่ยนะครับ กดเงินจากใช้บัตร ATM กดเงินเนี่ยคุณต้องกรอก ถ้าคุณเสียบบัตรเข้าไปนะครับ คุณต้องกรอกรหัสก่อนนะครับ กรอกรหัส ถ้าคุณไม่กรอกรหัส คุณก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ถอนเงินไม่ได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ต้องเข้าใจนะเพื่อความปลอดภัยของบัญชีคุณนะครับ บางท่านเขา คุณอาจจะไปทำมือถือตกเนี่ยนะครับ คนอื่นเขาเปิดแอปได้ แต่เขาจะทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเขาไม่รู้ PIN คุณนะครับ คุณต้องจดไว้ให้ดี แล้วก็อย่าเก็บไว้ในเครื่องนะครับ อย่าเก็บไว้ในเครื่องให้คุณจำไม่ได้ก็จดไว้ แต่อย่าไปเก็บอย่าบันทึกไว้ในเครื่องนะครับ ที่ห้ามลืมเลย PIN นะครับ คราวนี้นะครับคุณเห็นหน้าแรกอย่างนี้นะครับ วิธีการนะครับทำบัตรเครดิตเสมือนจริงนะครับ บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่าบริการทางการเงินนะครับ คุณมาดูที่บัตร True Mastercard นะครับ ปั๊บเนี่ยคุณเห็นไหมนะครับ ผมเนี่ยจะมีขึ้น True Money Mastercard นะครับ Virtual Card นะครับ บัตรเครดิตเสมือนจริงนะครับ ในที่นี้ถ้าปิดอยู่นะครับ แรกๆมันจะปิดให้คุณมาเปิดนะครับ เปิดบางทีเขาจะขอ PIN คุณ คุณต้องกรอก PIN ไปนะครับ ผมจำไม่ได้ถนัดนะว่าจะขอ PIN หรือเปล่า ถ้าขอ PIN คุณก็กรอกใหม่ PIN ไปนะครับ แล้ววิธีการเติมเงินเติมยังไงนะครับ วิธีการเติมเงินไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแตะให้ดู วิธีการเติมเงินนะครับ หลากหลายช่องทางนะครับ เชื่อมบัญชีธนาคารได้ทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกสิกรนะครับ กรุงเทพอะไรเนี่ย การเติมเงินผ่านธนาคารเนี่ยโอ้โหหลากหลายนะครับ จะเชื่อมบัญชีธนาคารก็ได้ เติมเงินผ่านธนาคารก็ได้นะครับ เติมเงินผ่านร้านค้านะครับเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทนะครับ CP Fresh Mart เวลาคุณจะไปเติมกรณีคุณไปเติมที่เซเว่น คุณก็บอกเขาว่าเติมเงินเข้า บัญชี True Money นะครับเท่าไหร่เบอร์อะไร คุณก็บอกเบอร์มือถือไปนะครับ คุณพอเติมเสร็จปุ๊บเงินมันจะเข้ามาอยู่ในบัญชี True Money คุณนะครับ True Money คุณมันก็จะเข้ามาอยู่ในบัตรตัว Mastercard
โดยอัตโนมัตินะครับที่ผมทำเมื่อคืนนะครับแต่ที่ผมทำเมื่อคืนนี้ผมใช้ตัวแอปของกรุงเทพนะครับ โอนเงินเข้าบัญชี True Money นะครับ แล้วก็มาเปิด <laughs> ไม่ใช่เปิดบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็เติมเงินผ่านตู้เติมเงินนะครับบุญเติมหรือว่าการเติมเงินผ่านช่องทางอื่นๆนะครับ True Money บัตรเงินสดนะครับคุณก็ไปซื้อบัตร True Money เงินสดมานะครับแล้วก็มาขูดๆแล้วก็ เติมเข้าไปนะครับ ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับคราวนี้วิธีการเติมเงินนะเอาแบบละเอียดละเอียดนะครับ นี่คุณมาแตะที่หน้าแรกนะครับให้คุณมาแตะที่เติมเงินเข้าบัญชี ด้านซ้ายบนสุดนะครับ ปุ๊บเนี่ย ผูกบัญชีธนาคารนะครับคุณแตะเลยคุณจะผูกบัญชีธนาคารเลยคุณก็แตะแล้วคุณก็ทำตามขั้นตอนไปนะครับผมจะไปแตะให้ดูกันมันมีรายละเอียดของผมอยู่นะครับ ช่องทางการเติมเงินยอดนิยมนะครับเซเว่น K Plus SCB ตู้บุญเติมมาช่องทางการเติมเงินทั้งหมดนะครับธนาคารร้านค้าเคาน์เตอร์ ลองแตะดูก็ได้นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ คุณกรณีคุณจะเติมที่เซเว่นนะครับ ให้คุณแตะที่ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เอาบาร์โค้ดเนี่ยนะครับให้เขาสแกนนะครับ หลังจากเติมเงินแล้วคุณสามารถใช้จ่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้ทันที คุณก็ เอาบาร์โค้ดเนี่ยเขาสแกนนะครับ สแกนบาร์โค้ดเพื่อเติมเงินอันนี้คือว่าจะเป็น โลตัสนะครับ เขาจะมีรายละเอียดอยู่คุณลองแตะดูกันนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับหลากหลายช่องทาง พอเสร็จแล้วพอคุณเติมเงินของผมมีให้มามี54 บาท คุณก็กลับมาที่ตัวนี้นะครับหน้าแรก นะครับแตะที่ด้านล่างหน้าแรกคุณก็มาที่บริการทางการเงิน ไหนก็ บริการทางการเงินคุณก็กลับมาที่ ตัวบัตร True Mastercard นะครับเงินมันจะเข้ามาอยู่ในยอดเงินใน wallet คุณนะครับ คราวนี้คุณ เวลาคุณจะเอาบัตรเนี่ย ตัว True Money Mastercard นะครับไปอาจจะไปซื้อเกมไปทำอะไรไปซื้อสินค้า ต่างประเทศหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับจะซื้อสินค้าใน Lazada Shopee อะไรได้หมดก็เหมือนคุณมีบัตรเครดิตเดบิตนะครับ คุณก็มาแตะที่คำว่าดูเลขบัตรนะครับ ปั๊บ แตะนะเขาจะเห็นไหมเขาจะขอรหัสพินคุณ ถ้าคุณไม่รู้นะคุณจะดูเลขบัตรไม่ได้นะครับ ในที่นี้ในเลขบัตรนะเวลาคุณเปิดบัตรใหม่ๆ เขาจะให้คุณเช็คชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่อยู่นะครับที่อยู่มันมีอยู่แล้วเวลาตอนแรกตั้งแต่คุณเริ่มสมัครนะครับที่สแกนบัตรประชาชน เขาจะให้ใส่ชื่อ นามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรหมดนะครับ แล้วก็พินเนี่ยพินคุณตั้งไว้แล้วคุณก็มากรอกนะครับคุณถึงจะดูเลขบัตรได้ พอดูเลขบัตรเสร็จนะครับคุณก็เอาหมายเลขบัตรเนี่ยไปกรอกนะครับเวลาสมมุติคุณจะไปซื้อเกม คุณก็กรอกเลขบัตรนะครับ เลขบัตร ตัว True Money Mastercard แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลไปแล้วก็มันจะมีรหัส CVV นะครับ CVV 3 ตัว 4 ตัวเนี่ยคุณก็กรอกนะครับแล้วก็ชำระเงินได้ตามปกติตราบใดที่คุณมียอดเงินใน บัตรนะพอที่จะจ่ายนะครับเขาจะตัดบัตรไป เมื่อคืนผมซื้อ ของในตัว Windows Store นะครับ ผมมีบัตรเดบิตอยู่แต่มันหักไม่ได้นะครับตัดไม่ได้ไม่รู้ยังไงเหมือนกันทั้งๆที่เงินก็มีในบัญชีนะครับแต่ผมมาใช้ตัว True Money Mastercard นะครับ โอ้โหตัดได้แบบสบายใจเลยตัดแบบ ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับผมว่ามันง่ายด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยสบายใจด้วยเพราะว่า มันเราดูได้เนี่ยดูยอดเงินใน wallet ได้นะครับเราไม่อยากจะ เรากังวลเนี่ยว่า ไม่ต้องกังวลเลยว่า เงินมันจะหายไปไหนนะแล้วก็เพราะว่าเราสามารถบางทีเราไม่ใช้เราก็ปิดไว้นะครับ ปิด นะครับ หรือถึงเปิดไว้ถ้าคน ไม่ได้มีบัญชีเราอยู่ไม่รู้รหัสพินนะครับเขาก็ใช้ไม่ได้นะครับ เขาก็ใช้ตัวบัญชีของเราไม่ได้นะครับ แล้วก็เรา จะใช้เท่าไหร่เราก็เติมเท่าที่เราใช้แค่นั้นนะครับอย่างเหลือแค่นี้มันใครอยากไปใช้อะไรมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วมันก็จะไม่ได้มาแฮกอะไรกันง่ายๆอยู่แล้วนะเพราะว่า มันต้องติดทั้งรหัสผ่านนะครับ ติดทั้งตัวบัญชีที่อยู่ในเครื่องเราแล้วก็ติดรหัสพินนะครับ ผมว่าใช้สบายใจกว่า ไปตัดบัตรเงินในบัตรเดบิตอีกนะครับครับยังไงถ้า ดีถ้าเป็นประโยชน์ก็ควรฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ